ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ เราอยู่ในเกม Poke Saga นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบ เดือนเจ็ดกันนะครับ สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเรามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศแดดออกทั้งวันนะครับ เรามาดูในเขตจับระดับต่ำนะครับผม สภาพอากาศแดดออกโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่อัปเดตมาใหม่นะครับ มาดูในเขตจับระดับสูงแดดออกนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย